สวัสดีครับ พบกับผมสุดเขต Sapae Sapa Channel นะครับ ก็ทริปนี้มากันที่สปันนะครับ เป็น EP แรกนะที่ผมจะลองพากย์เสียงดูบ้างนะครับ หลังจากที่พูดไปแล้วก็ ถ่ายไปนะ ก็มีแฟนๆ หลายๆท่านคอมเมนต์มานะครับ ว่าลองปรับเปลี่ยนวิธีการ นำเสนอบ้างนะครับ ก็วันนี้เดินทางมากับคุณแม่แล้วก็คนลูกนะครับ คุณแม่แล้วก็คนลูกมากัน3คนนะ 3 เจนนะครับ มาเที่ยวพร้อมกันที่สปันนะครับ ที่บ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับ ก็หลังจากเข้าหมู่บ้านมาเนี่ยนะครับ ก็จะเจอกับลานกางเต็นท์ เยอะมากมายพอสมควรเลยนะ ก็มีทั้งซ้ายมือขวามือนะฮะ ก็ ผมไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องพวกนี้ไว้นะฮะ เพราะว่า ด้วยความที่มาแบบไม่ได้วางแผนนะ แล้วก็ มือช่างภาพผมเนี่ยนะฮะ ก็ ไม่ค่อยจะ มีประสบการณ์นะฮะ <laughs> ก็อาจจะมีมุมที่แบบแปลกๆไปนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะทำได้ดีระดับหนึ่งเลยนะ ก็ ให้โอกาสน้องเขาหน่อยนะฮะ คือน้องพลอยเป็นลูกสาวผมเองนะครับ ก็ผมจะพยายามคัดออกให้น้อยที่สุดนะ ก็พยายามจะให้เห็นว่า สปันทุกวันนี้นะครับ ถ้าเกิดหลายๆคนคิดจะมาเที่ยวเนี่ยนะ ก็ จะ พบเจออะไรบ้างนะ คือผมเอาตรงๆเลยนะ ทริปนี้ไม่ได้เดินลุยเดินอะไรเลยฮะ คือขับรถขึ้นมาดู นะครับ คือใจเนี่ยผมอยากจะเห็นว่าลานกางเต็นท์ที่วัดสปันเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็เลยลองชวนคุณแม่มานะครับ ก็จริงๆแล้วผมถ่ายตั้งแต่ออกจากเมืองน่านมานะครับ แล้วก็มาทางอำเภอแม่จริมนะ แล้วก็เลี้ยวขวาไปทางถนนหมายเลข3นะครับ หลังจากนั้นก็ ขับมาที่อำเภอบ่อเกลือนะ แล้วก็แวะดูบ่อเกลือนะครับ แล้วก็ ขับตรงไปที่บ้านสปันเลยนะครับ ทริปผมก็ประมาณนี้นะฮะ จริงๆถ่ายมาเยอะมากเลย แต่ว่ามาคิดดูแล้ว เอ๊ะ รอมาถ่ายทำดีๆอีกทีนึงค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ก็ผมก็เลยคัดเอาแค่สปันมาแล้วกันนะ ก็คิดว่าเป็น จุดหมายปลายทางที่หลายๆคนนะ ต้องการจะมา หาประสบการณ์นะ อยากมาท่องเที่ยวนะครับ ก็ลองมาดูกันนะครับ ก็ขับรถเข้ามาก็ไม่ไกลมากนะ ประมาณ 3-4 กิโลได้นะฮะผมก็คลานไปก็ด้วยความที่เป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับรถค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับด้วยความดูวุ่นวายพอสมควรนะครับเดี๋ยวลองดู รถเยอะมากนะครับผมไม่เคยมาที่นี่ตอนที่ยัง ไม่มีใครมาเที่ยวนะผมเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็รู้สึกโอ้โห Amazing เหมือนกันนะคือแบบคนเยอะมากเลยนะครับ ก็สองข้างทางนะครับจะมี ที่พักเพียบเลยนะครับน้องพลอยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับว่าที่พักเป็นยังไงบ้างนะครับก็คิดว่าน่าจะมีรีเสิร์ชจากที่อื่น พอสมควรนะผมก็ขออภัยด้วยนะที่ไม่ได้ลงละเอียดในตรงนี้ไว้นะครับพูดถึงบรรยากาศนะครับตอนที่ผมมาถึงก็ประมาณบ่ายโมงนะเที่ยงบ่ายโมงอุณหภูมิที่นี่ก็ประมาณ22องศาได้นะครับดูบรรยากาศนะครับดูภูเขาดูก้อนเมฆนะ ตรงนี้ก็เป็นสามแยกนะเอาตามตรงเลยทางซ้ายเนี่ยไม่ได้ไปนะครับเพราะว่า รถเยอะมากนะฮะคือ ผมเอารถเกียร์ธรรมดามาด้วยนะฮะผมก็เลย ขับรถมาไกลด้วยแหละนะครับก็เลยเพลียๆนะแล้วก็ ไม่ได้คิดว่าจะมาพักมาค้างมาอะไรก็เลยไม่ได้คือเอาตามตรงเลยฮะไม่ได้คิดว่า จะอัพลงด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าไหนๆก็มาแล้วฮะคิดว่าหลายๆท่านก็คงอยากจะ เห็นนะครับว่าบรรยากาศที่บ้านสะปันเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็เป็น เต็นท์กระโจมนะครับ อันนี้ก็เป็น ร้านค้าร้านอะไรก็เป็นของชาวบ้านนะครับ แต่ผมไม่ได้ทราบราคาจริงๆนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับก็ไม่ได้ถามเลยเหมือนกันก็คือไม่ได้ลงรถเลยเพราะว่า ไม่อยากจะให้การจราจรติดขัดเท่าไหร่นะครับก็ที่ผมตรงขึ้นไปตรงนี้นะครับจะเป็นทางขึ้นวัดสะปันนะครับ ตรงเข้าไปตามทางชาวบ้านนี่แหละนะฮะคือ ใจอะไรอยากจะมาลองกางเต็นท์ที่นี่สักครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยอยากจะมาลองดูว่าเอ๊ะสถานที่เป็นยังไงนะครับ จริงๆผมเสียดายมากเลยนะเนี่ยถ้าไปคนเดียวหรือว่าไม่ได้ไปกับ คุณแม่หรือคุณลูกเนี่ยนะฮะอาจจะลุยมากกว่านี้นะแต่ว่าพอ พาคุณแม่กับคุณลูกมาแล้วก็ไม่อยากให้แกเหนื่อยเท่าไหร่นะครับคือนั่งรถมากันก็เหนื่อยแล้วนะฮะ คือผมเป็นคนพื้นที่ด้วยนะคือผมเป็นคนน่านด้วยแล้วก็ พอเห็น บรรยากาศแบบนี้ผมก็เลยไม่ค่อยรู้สึก Amazing เท่าไหร่นะครับ มันก็เลยแบบเหมือนเป็นภาพเคยชินชินตาเนาะ ก็ถนนค่อนข้างจะแคบนะครับก็ขับรถขึ้นมาด้วยความระมัดระวังนะ ผมก็ใช้เกียร์หนึ่งไต่ขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นรถเกียร์ออโต้ผมก็คิดว่า ใส่ L หรือใส่ D2 ไว้ผมก็คิดว่าโอเคนะครับ ทางค่อนข้างจะชันเลยทีเดียวสำหรับใครที่ขับรถไม่แข็งนะ ผมก็แนะนำว่า อย่านำขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงที่หยุดยาวนะ แล้วก็คนมากันเยอะๆเนี่ย ผมคิดว่า อันตรายนะครับเนี่ยครับ ดูขอบเหวนะครับ ดู คือถนนค่อนข้างจะแคบนะครับ แล้วผมเอารถกระบะไปนะ จริงๆมันเพียงพอนะ มันเพียงพอสำหรับการที่ให้รถสวนเลนได้ครับ แต่ว่าต้องชะลอนะครับ ก็ วิวค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะนะครับ นี่ผมจอดแล้ว เพราะว่าข้างหน้ารถติดกันเยอะมากเลยนะครับ คือรถสวนกันก็ต้องชะลอ แล้วก็บางคนบางท่านก็ กลัวว่าตัวเองจะพ้นไหมนะฮะ จะตกขอบถนนไหมนะ ก็เลยต้องชะลอดูกันบ้างนะครับ ดูวิวนะ สูงมากทีเดียวนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้โฟกัสที่น้องพลอยนะว่าน้องพลอยถ่ายอะไรนะฮะ ผมก็มองแต่ถนนเลยแหละนะฮะ คือ โฟกัสขับรถไปเลยนะฮะ ช่วงนี้คือ แคบมากอะผมคิดว่าน่าจะประมาณ 3 เมตร 3 เมตรกว่าๆ 4 เมตรได้มั้งฮะนะฮะ ไม่แน่ใจว่าถึง 4 เมตรไหมนะครับ เนี่ยดูครับ ข้างหน้าเมื่อกี้ เนี่ยครับ หลบกันนะ ผมก็เปิดกระจกทักทายเขานิดหน่อยนะฮะ อ๋อ ขอบคุณมากเลยจ้า นะครับ ก็ จริงๆระยะทางไม่ไกลนะครับ แต่ว่ารถเยอะนะ เนี่ยนะครับ น้องพลอยถ่ายวิวให้ดูอีกแล้วนะฮะ ผมก็ไม่ได้บอกให้น้องถ่ายดูนะว่า มันแอบกันขนาดไหนนะ ก็ เนี่ยครับดูนะก็ ค่อนข้างจะแคบนะแต่ผมว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ยากนะสำหรับคนที่ มีชั่วโมงบินเยอะๆหน่อยนะครับก็ไม่ได้ยากนะ เนี่ยน้องพลอยก็ถ่ายวิวให้ดูนะครับโอ้โหดู เป็นทิวเขาสูงเลยทีเดียวนะ คือตอนมาถึงตรงเนี้ยนะครับตอนวันที่ผมมาเนี่ยคือก็ไม่ได้รู้สึกAmazing กับวิวเท่าไหร่นะเอาตามตรงเพราะว่าเนี่ยครับผมโฟกัสกับการ ต้องหลบต้องอะไรเนี่ยนะเนี่ยนะครับต้องหลบการขับรถนะ อันนี้ก็พี่ CRV ข้างหน้าแกน่าจะถอดใจแล้วนะ โอ้ฉันไม่ไปแล้วนะฮะไม่ไหวแล้วนะครับจะถอยนะผมก็เอาไงวะเนี่ยเอา ก็ จนมีพี่เขาลงมาโบกให้นะ เนี่ยผมก็เอ๊ะจะยังไง นะครับ ก็น่าจะพากันถอดใจแล้วนะเพราะว่าจริงๆคุณแม่ผมนั่งบนรถก็บอกให้กลับแล้วนะฮะเพราะว่าเป็นห่วงนะเรื่องความปลอดภัยนะผมว่าเฮ้ยไม่เป็นไรนะ ทางโหดกว่านี้ก็เคยมาไปมาแล้วนะฮะ คุณแม่ก็นั่งนิ่งๆไปนะครับ ก็ทริปนี้ไม่มีกางเต็นท์นะ คือผมมาแค่ดูนะครับ มาแค่ดูให้ดูบรรยากาศว่าถ้าคุณมาสปันช่วงคนเยอะๆจะเป็นยังไงนะ คือผมเห็นรีเสิร์ช เห็นมีรีวิวหลายๆที่นะ คือคนค่อนข้างที่จะรีวิวออกมาได้สวยงามมากนะ ผมก็เลยอยากจะให้เห็นอีกมุมนึงว่า มันก็มีมุมที่เราต้องลำบากนะเว้ย มีมุมที่เราต้องเสี่ยงนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือทุกสถานที่ผมก็อยากให้เห็นทุกมุมรอบด้านนะ ไม่ได้อยากจะให้ทุกคนเห็นว่ามาแล้วเจอแต่ความสวยนะ คืออยากจะให้เตรียมใจกันนะว่าถ้ามาแล้วต้องเจออะไรบ้างนะครับ เนี่ยพี่เซวีเขาถอดใจละนะครับ พี่สองคนข้างหน้านี่รู้สึกจะเป็นคนโบกถนนนะ ซึ่งเขามีจัดเตรียมให้นะครับ ด้วยความที่ถนนแคบเนี่ยทุกโค้งที่ขึ้นวัดสปันเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีคนโบกให้นะฮะ เนี่ยคือผมขอบถนน จริงๆแล้วในกล้องรถผมมันจะเป็นเพี้ยนนิดนึงนะ มันอาจจะดูเหลือเยอะนะ จริงๆผมคิดว่าเหลือประมาณไม่ถึง 6 นิ้วนะครับ นี่ครับก็ขึ้นต่อนะ ก็จะมีคนโบกให้ทุกโค้งนะ เนี่ยนะครับ ต้องชะลอแบ่งกันขึ้นแบ่งกันลงนะครับ ก็ข้างหน้านี่ยังไม่ถึงโค้งสุดท้ายนะครับ ผมต้องแอบตรงนี้นะ เพื่อให้ อ่ะ ไม่ได้แอบ ไม่ได้แอบนี่หว่า อ้าว ตาย ตาย นะ อ่ะ ก็พอถึงตรงนี้เนี่ยนะครับ พี่เขาก็บอกว่าให้ผมจอดรอข้างหน้าก่อนนะ ให้ข้างบนเขาลงมาก่อนนะครับ ต้องแบ่งขึ้นลงนะฮะ ก็ตรงนี้ต้องเลี้ยวขวาหักศอกขึ้นไปที่วัดสปันนะครับก็พอถึงโค้งตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมก็เลยตั้งลำนะ เพื่อให้ตรงโค้งเนี่ยครับ จริงๆผมอยู่ตรงรถเก๋งนะเมื่อกี้นะ ผมก็เลยถอยตูดมาตรงนี้เป็นสามแยกนะครับ เพื่อให้มีพื้นที่จอดเพิ่มขึ้นนะ นะครับ ตอนนี้ผมกำลังหันหน้าขึ้นเนินตรงๆเลยนะครับ ก็รถเยอะพอสมควรนะ ไม่ใช่เยอะพอสมควร เยอะมากเลยแหละนะฮะ ผมว่า ก็เนี่ยครับวิว อันนี้คือยังไม่ถึงยอดนะ ถ้าถึงวัดนี่สุดยอดกว่านี้นะ ผมคิดว่าหลายๆท่านคงน่าจะเคยเห็นกันบ้างแล้วล่ะนะ อันนี้ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับ อันนี้ขึ้นมาถึงแล้ว ก็เมื่อกี้ลืมถ่ายนะ โอ้โห ขาขึ้นมาว่าขึ้นยังไงนะครับ ก็ตอนนี้วัดกำลังบูรณะกันอยู่ ผมพลาดอีกแล้วนะฮะ ไม่ได้รีเสิร์ชว่าค่ากางเต็นท์เท่าไหร่ รู้สึกจะ50 บาทนะ ผมไม่แน่ใจก็ไม่ได้กล้าถามนะ เพราะว่า ปากหนักไปหน่อยนะ นะครับ ก็นี่เป็นลานกางเต็นท์นะครับ วิวสวยสมคำล่ำลือเลยนะครับ อยากจะเปิดตื่นเช้ามารูดซิปเปิด ออกมานะฮะ ก็ อันนี้ผมมาประมาณเที่ยงๆบ่ายๆแล้วมันก็เลยไม่มีหมอกนะแต่ว่าวิวเขานี่ สุดยอดเลยนะครับแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็น น้องหมาของวัดนะครับ ไม่ได้ถามชื่อนะ เนี่ยฮะโอ้โห จ้ะ นะครับ ก็ มีหลายๆเต็นท์นะกำลังกางแล้วก็หลายๆเต็นท์ก็กำลังเก็บ แล้วก็หลายๆเต็นท์ก็กำลังอยู่ใน อิริยาบถที่ผ่อนคลายนะฮะ เนี่ยครับ อันนี้ผมก็เดินถ่ายมาเรื่อยๆนะอันนี้คือผมกำลังจะเดินไปที่ห้องน้ำนะ ผมอยากจะมาดู ให้ทุกคนเห็นหน่อยนะฮะว่าถ้ามากางที่นี่แล้วตรงไหนเป็นยังไงนะ คือมาคราวนี้เอาเต็นท์มานะครับแต่ว่าเอาเครื่องนอนนะลงไว้ที่บ้านนะเพราะว่าที่บ้านผมก็ตื่นเช้ามาก็14องศาได้นะ ก็เลยเอาผ้าห่มอะไรลงนอนที่บ้านจริงๆที่บ้านก็มีที่นอนแหละมีผ้าห่มแหละนะแต่ว่า กลัวไม่พอนะก็เลยเอาลงไป กางเนี่ยไปห่มที่บ้านหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถทั้งหมดเลยนะแล้วก็ตรงนี้ห้ามเอารถเข้านะ เนี่ยห้องน้ำอยู่ข้างหน้านู่นนะครับ อันนั้น น่าจะเสริมสวยอยู่นะไม่เกี่ยวนะฮะขออภัย นะครับ อันนี้คือทางไปห้องน้ำนะครับ ก็รู้สึกห้องน้ำเนี่ยจะเป็นห้องน้ำแบบนั่งยองนะรู้สึกจะเป็น 2 in 1 ก็คือ ตักอาบนะ ผมคิดว่าเด็กบ้านนอกหลายๆคนเนี่ยน่าจะจำโมเมนต์ที่เรา ตักน้ำอาบ ได้เลยนะคือตักจากโอ่งจากถังเนี่ยนะคือ จะเย็นโคตรๆเลยนะครับมันจะ แต่ถ้าเราเปิดจาก เขาเรียกว่าอะไรน้ำบ่อเนี่ยนะครับมันจะไม่ค่อยเย็นนะ ถ้าเกิดพักในถังแบบนี้โอ้โหสุดๆเลยนะฮะ ก็มีห้องน้ำแบบนั่งยอง3ห้องนะส่วน2ห้องนี้น่าจะ ซ่อมแซมนะไม่แน่ใจว่าอะไรนะครับ แล้วก็มาดูรู้สึกจะไม่มี โถฉี่นะครับ ก็ตอนขาลงจากวัดก็ไม่ได้ถ่ายอีกแล้วนะฮะก็นะฮะ ขออภัยด้วยจริงๆก็เป็นทางที่ค่อนข้างชันอีกนิดนึงนะฮะแต่ว่าไม่ได้ยากเกินฝีมือนะ อันนี้ผมถ่ายตอนลงให้ดูนะครับ ดู เนี่ยครับ ผมคิดว่ามันก็ชันพอสมควรนะถ้าไม่มีรถสวนผมคิดว่า ใครก็มาได้แหละนะ ไม่แน่ใจว่าเครื่อง 1,200 จะขึ้นไหวไหมนะแต่ผมคิดว่าไม่มีปัญหาหรอกนะ ก็ ลองดูนะครับแต่ว่าผมก็เคยนะเอาเฟียต้าขึ้นไปที่ดอยอ่างขางนะแล้วมันจะมีวัดหนึ่ง ที่ดอยอ่างขางแหละผมจำชื่อวัดไม่ได้นะครับตรงนั้น ทางชันพอสมควรแล้วผมไม่ได้เหยียบส่งขึ้นนะครับจอดกลางเนินแล้วก็เหยียบขึ้นไม่ไหวนะ ก็อาจจะเป็นเพราะรถผมคันนั้นไม่ค่อยสมบูรณ์ด้วยแหละนะครับ ก็เลยอาจจะ เหยียบขึ้นไม่ค่อยได้เนาะเพราะว่ารถคันนั้น ทำเครื่องมาหลายรอบแล้วนะฮะ ก็ระหว่างทางก็มีโฮมสเตย์มีบ้านพักอยู่ประปรายนะ แล้วก็นี่ก็ขนเสบียงกันมานะครับ ก็พยายามอย่าใช้ความเร็วสูงนะครับอันนี้ผมดึงเกียร์หนึ่งลงมานะ ผมดึงเกียร์หนึ่งแล้วก็ปล่อยไหลลงมาเหยียบเบรก บ้างนะครับ ใช้เกียร์หนึ่งลงมายาวๆถ้าเป็นรถเก๋งก็ ดึง โลนะครับดึง D1 D2 ลงมาแหละนะฮะ ก็หลังจากนี้ผมก็ขับกลับแล้วนะครับไม่ได้ไปที่ไหนต่อนะ เสียดายที่ผมไม่ได้ถ่าย คือก่อนที่จะทำอ่ะคือดันลบไฟล์ไปเยอะมากเลยนะฮะเพราะว่ามันหนักเครื่องมากเลยแล้วไม่รู้จะมีเวลาทำเมื่อไหร่นะ ก็เสียดายจริงๆนะครับก็ทางที่ผมใช้มาก็คือทางแม่จริมนะแล้วก็ วนมาที่บ่อเกลือนะครับแล้วก็มาที่สปันและขากลับเนี่ยผมก็ วนกลับไปที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคานะ แล้วก็ลงไปที่อำเภอปัวนะครับนี่คือรูทที่ผมวิ่งนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคิดว่าคลิปนี้จะ เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับที่ให้ทุกท่านได้เห็นเนาะว่า มันไม่ได้ มีมุมที่สวยงามตลอดนะถ้าคนเยอะๆก็อาจจะ วุ่นวายนิดนึงนะครับจะได้เห็นเตรียมตัวเตรียมใจนะว่าถนนหนทางถ้ามาแล้วจะประมาณไหนนะฮะ คือบอกเลยว่าสปันยังขึ้นขนาดนี้นะฮะแต่ว่าทางที่เป็นดอยภูคาก็พอสมควรนะครับพอสมควรแต่ผมว่าไม่ยากเกิน ฝีมือของทุกๆคนนะ แล้วก็ที่สำคัญนะอย่าประมาทนะครับอย่ามั่นใจในฝีมือตัวเองคือเวลาเขาขึ้นช้าๆก็อย่ารีบแซงอย่ารีบเร่งนะครับเพราะว่า ผมมาวันนี้นะครับก็ มีหลายๆเคสที่แบบแซงก่อนถึงโค้งบ้างนะบางทีก็เข้าโค้งกินเลนกันเนี่ยนะครับคือเห็นเจอเยอะมากเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถเจ้าถิ่นเองที่ มั่นใจนะมั่นใจโอ้โหแซงปุ๊บถึงโค้งโอ้รถสวนมาเบรกกันที่พิตบันนะ คือเสียดายนะเพราะว่ากล้องหน้ารถผม มันเมมได้แค่2 ชั่วโมงครึ่งแล้วมันก็วนทับไฟล์เดิมนะ ก็เสียดายเหมือนกันก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมนะเจอกันใน EP หน้าครับผม